สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ 7 วันนี้เวลา 8:40 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสู่นิทรรศการและการประชุมไบเทคทรงเปิดการประชุมวิชาการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ 7 ประจำปี 2556 เรื่องความมั่นคงด้านอาหารและโภชนาการในบริบทของอาเซียนสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านอาหารและโภชนาการจัดขึ้นภายใต้หัวข้อความมั่นคงด้านอาหารและโภชนาการในบริบทของอาเซียนในระหว่างวันที่ 7-9 ตุลาคมนี้เพื่อเตรียมความพร้อมในด้านอาหารโภชนาการและสุขภาพก่อนที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 และเป็นเวทีสำคัญในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างนักโภชนาการนักกำหนดอาหารแพทย์พยาบาลนักวิชาการด้านการเกษตรและอาหารครูบุคลากรด้านสุขภาพรวมทั้งผู้สนใจทั่วไปซึ่งจะทำให้เกิดความเข้มแข็งและความก้าวหน้าทางวิชาการนำไปสู่การปฏิบัติของประชาชนเกิดความมั่นคงปลอดภัยของอาหารและประชาชนมีพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพซึ่งจะป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดเบาหวานและมะเร็งนอกจากนี้ยังจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้านอาหารและโภชนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนในอาเซียน การประกวดผลงานทางวิชาการเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จของการขับเคลื่อนงานด้านอาหารและโภชนาการของประเทศไทยในประชาคมอาเซียนด้วย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทอดพระเนตรสถานที่สำคัญของเมืองเบลดที่มีความสวยงามทางธรรมชาติของสาธารณรัฐสโลวีเนีย
วันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 11:05 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสโลวีเนีย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จโดยรถยนต์ที่นั่งพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา จากโรงแรมที่ประทับเคมปินสกี้พาเลสโปโตโรส เมืองโปโตโรส ไปยังเมืองเบลดตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของสาธารณรัฐสโลวีเนีย มีระยะทางประมาณ 170 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 45 นาที เมื่อเสด็จถึงโรงแรมแกรนด์โฮเทลโทปลิซีเมืองเบลด มีคณะผู้บริหารโรงแรม และนางซิโมนาโวไลราคูเชก รักษาการกงสุลกิตติมศักดิ์ไทยประจำสาธารณรัฐสโลวีเนียเฝ้ารับเสด็จ และประทับเรือไปทอดพระเนตรทะเลสาบเบลดและโบสถ์อัสสัมชัญมาเรีย สถานที่สำคัญของเมืองเบลดซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ตั้งอยู่ริมทะเลสาบที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติของเทือกเขาจูเลียนแอลป์ซึ่งเคยได้รับรางวัลชนะเลิศทางด้านรีสอร์ทของโลก และถูกขนานนามว่าเป็นไข่มุกแห่งเทือกเขาแอลป์ ทะเลสาบเบลดเกิดจากการละลายตัวของธารน้ำแข็งจากภูเขาจูเลียนแอลป์และแหล่งน้ำธรรมชาติจากใต้ดิน น้ำในทะเลสาบมีความบริสุทธิ์ มีสีเขียวมรกตสวยงาม ไม่กลายเป็นน้ำแข็งในช่วงฤดูหนาว บริเวณโดยรอบทะเลสาบเป็นเทือกเขาและมีต้นไม้ขึ้นหนาแน่น ตลอดจนมีปราสาทเบลดปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศตั้งอยู่บนภูเขาสูงติดกับบริเวณทะเลสาบ สร้างขึ้นโดยจักรพรรดิเฮนริกที่2แห่งเยอรมนี ในปีคริสต์ศักราช 1004 ได้เป็นสถานที่พักผ่อนของบิชอปอาเบียนแห่งบริเซน ในโอกาสนี้ทรงพระดำเนินขึ้นไปยังโบสถ์อัสสัมชัญมาเรียที่ตั้งอยู่กลางเกาะทะเลสาบเบลดเป็นโบสถ์เก่าแก่ที่ชาวคริสต์เคารพศรัทธาสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 11 มีศิลปะแบบบาร็อก ภายในมีภาพวาดพระนางมารีและพระเยซู รวมทั้งภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับคริสตศาสนาหลายภาพ ทุกภาพมีการทำนุบำรุงรักษาเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีเชือกผูกระฆังห้อยไว้ด้านหน้าพระเยซู เชื่อกันว่าหากผู้ใดตั้งจิตอธิษฐานสั่นระฆังจะมีความสมหวังและโชคดี ในตำนานเล่าว่าระฆังนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาสร้างไว้ ต่อมาระฆังหล่นจมน้ำไป พระสันตะปาปาจึงทรงสร้างขึ้นมาใหม่ ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศได้ทรงอธิษฐานและทรงสั่นระฆัง และทรงลงพระนามเป็นที่ระลึกในสมุดเยี่ยม นอกจากนี้ด้านหลังของโบสถ์ยังมีอาคารที่เคยใช้เป็นสถานที่จัดงานประเพณีการแต่งงานแบบท้องถิ่น ในอดีตเชื่อกันว่าคู่สมรสคู่ใดที่เจ้าบ่าวสามารถอุ้มเจ้าสาวจากท่าเรือ ขึ้นบันไดจำนวน 99 ขั้นไปจนถึงประตูโบสถ์แห่งนี้ได้ โดยไม่มีการพูดคุยกันจนกว่าจะไปถึงโบสถ์ชีวิตสมรสจะยืนยาว เมืองเบลดนอกจากมีความสวยงามทางธรรมชาติแล้ว ยังมีอากาศบริสุทธิ์ เคยมีนายแพทย์ชาวสวิสย้ายคนไข้ไปพักรักษาตัวที่เมืองแห่งนี้ รวมทั้งเคยเป็นสถานที่พักผ่อนของบุคคลสำคัญด้วย โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรการสาธิตการทำขนมปังที่มีชื่อเสียงบนเกาะของโบสถ์อัสสัมชัญ แป้งมีส่วนผสมของฟักทอง ใส่ลูกเกดและแอปริคอต เสียบลวดย่างบนเตาแทนการอบในเตาอบ หลังจากนั้นได้เสด็จไปทอดพระเนตรการสาธิตการทำครีมเค้กที่โรงแรมแกรนด์โฮเทลทบลิซีซึ่งเป็นขนมเค้กที่มีชื่อเสียงของเมืองเบลดมากว่า 60 ปี เนื้อเค้กนุ่มมีรสชาติหอมหวาน ผลิตวันละ 3,000 ชิ้น ส่งจำหน่ายให้แก่โรงแรมและร้านค้าเฉพาะในเมืองเบลดเท่านั้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสภานายิกาสภากาชาดไทยทรงมีความห่วงใยราษฎรที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ในแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์นำชุดทานน้ำใจสภากาชาดไทยพระราชทานถวายแด่เจ้าคณะอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเพื่อนำไปมอบให้ช่วยเหลือผู้พระภิกษุสงฆ์ในวัดต่างๆใน 11 ตำบลของอำเภอตะพานหินรวมถึงมอบให้แก่ราษฎรในตำบลวังหลุมหนองพยอมทุ่งโพและดงตะขบซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามสถานการณ์ความเดือดร้อนของประสบนิกรในจังหวัดอุบลราชธานีด้วยความห่วงใยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเจษฎาศรีสุภาพรองสมุหราชองครักษ์สำนักงานกิจการพิเศษกรมราชองครักษ์เป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยางชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรในตำบลคำน้ำแซบที่ประสบอุทกภัยจากนั้นได้ลงเรือไปเยี่ยมและมอบถุงยางชีพพระราชทานให้กับราษฎรที่บ้านประสบภัยน้ำท่วมแต่ยังอยู่ในชั้นที่2สร้างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานถุงยางชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ